สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Story Trip นะครับ วันนี้ก็จะมาติดตั้งโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ ก่อนที่จะชมคลิป กดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดไลค์ให้ด้วย กดแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ไปชมคลิปกันต่อเลยครับ อันดับแรกก็จะเป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ จากเว็บแมวตกโหลดนะครับ เราก็จะได้ไฟล์แบบนี้มา เป็นไฟล์ zip เราคลิกขวาแตกไฟล์นะครับ คลิก extract ไฟล์นะครับ คลิกเข้าไป แล้วกดโอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะแตกไฟล์ที่เราจะติดตั้งนะครับ วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมา หน้ามันน้องได้อาบน้ำ มาทำคลิปนี้ให้ก่อน ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ การติดตั้งโปรแกรม แล้วก็ทดลองใช้โปรแกรมให้ดูว่าโปรแกรมนี้สามารถใช้ได้ไหม เสร็จแล้วนะครับ แตกไฟล์เสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์ตรงนี้ที่เราทำการแตกไฟล์ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปอีกก็จะมีตรงนี้กดอ่านดูนะครับ เขาก็จะบอกว่า 1. ติดตั้งโปรแกรมโดยรันไฟล์ install.cmd และรอจนหน้าต่างสีดำปิดตัวไปเองเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ก็คือโปรแกรมตัวนี้ ตัวแรกเป็นไฟล์ cmd นะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้านี้มา กด yes นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา รอจนกว่ามันจะปิดตัวลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Vegas Pro 17 นะครับ ถูกพัฒนามาจาก Sony Vegas รอนะครับ ร้องเพลงรอได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปดูโปรแกรมกันเลย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ติดตั้งแล้วนะครับ มันก็จะอยู่หน้าเดสก์ท็อปหรือคลิกจากปุ่ม Start ก็ได้นะครับเป็นตัวนี้ ผมจะไปตัวหน้าเดสก์ท็อปนะครับ นี่มาแล้ว คลิกเปิดโปรแกรม มาแล้วครับ Vegas Pro ชั้น 17 หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นค่าเก่านะครับลบก่อน delete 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 นี่ประมาณนี้ เราจะสร้าง new project ไป เอาไฟล์ที่เราเตรียมไว้ตัดต่อนะครับ 01 ลากไฟล์มา ใส่ตรงนี้ ตัด โดยตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับโดยการกดปุ่ม S นะครับมันก็จะแยกไฟล์ ส่วนที่เราไม่เอาคือตัวนี้ เราก็กด delete เลยนะครับ delete ส่วนที่ไม่เอาปุ๊บเราก็ลากมาตรงนี้ ที่เราต้องการแยกเสียงเราไม่ต้องการเสียงในคลิป เราก็กดตัว U S คือการตัดนะครับ มันจะแยกส่วนกันแล้ว แยก เสียงที่เรากดแยก การกดตัว U นะครับ สำหรับตัว S จะเป็นการตัดคลิปนะครับแยกคลิป ตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ ตัวนี้เพิ่มเสียงให้ดังขึ้น ที่เราไม่ต้องการเสียง เราก็คลิกเราแยกเสียงเรียบร้อยแล้วเราก็กด delete เราไม่ต้องการเสียง นี่เราก็ไปเอาเสียงจาก YouTube นะครับเราโหลดมาแล้ว เราก็ดึงมานี่เสียง เป็นเสียงที่โหลดมาจาก YouTube ลากเข้ามาใส่ ปึ๊บ S ที่เราไม่ต้องการนะครับ delete เราไม่ต้องการตรงนี้ ปึ๊บ ลองพรีวิวดูนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการ render หรือ save project ก่อนก็ได้ครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราว่า คลิป ของฉัน นี่คือตั้งชื่อโปรเจกต์ หลังจากเราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ render เป็นการคลิกตรงนี้2ครั้งนะครับเป็นการเลือกทั้งหมด แล้วเราก็คลิกไฟล์ มา render render as นะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ AAC MP4 เลือกตรงนี้ Internet HD 108p 25 นะครับ ก็เลือกที่เรา ต้องการจะให้ไปไฟล์อยู่ที่ไหนก็เลือกตรงนี้นะครับ ในที่นี้เลือก browse จะให้ไฟล์อยู่ที่ใดดีนะครับคลิปแรกของฉัน ตรงนี้นะครับ เซฟ แล้วทำการ render ไฟล์ คลิกเรียบร้อย ก็รอครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆ 29 วิ ใช้เวลา render ประมาณ 2 นาที ก็รอจนครบ 100% นะครับ 98% แล้ว 100% ครับ render ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถ อัพขึ้น YouTube ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว เป็นไฟล์ MP4 นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นไฟล์คลิปของฉันตรงนี้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ หากคลิปมีประโยชน์ก็แชร์ต่อนะครับ ขอบคุณครับ